สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์สุดมหัศจรรย์กันค่ะ ชื่อว่าถุงน้ำมหัศจรรย์ อุปกรณ์ ถุงหนึ่งใบ สี หรือว่าดินสอ แล้วก็กะละมังสำหรับรองน้ำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเทน้ำลงไปในถุงค่ะ ประมาณครึ่งถุง จากนั้นมัดถุงให้แน่นนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเรานำดินสอแทงเข้าไปในถุงน้ำค่ะ ว้าว น้ำไม่ไหลออกมาเลยค่ะ ทั้งที่ดินสอเสียบอยู่ในถุงเต็มไปหมด แล้วทำไมน้ำถึงไม่รั่วล่ะ ความลับอยู่ที่พลาสติกของถุงค่ะ มันทำจากโมเลกุลของโพลิเมอร์ที่ยืดหยุ่นได้ เมื่อเรานำดินสอแทงเข้าไป โมเลกุลพลาสติกจะห่อหุ้มรอบๆดินสอ ทำให้ปิดรูรั่วเอาไว้ น้ำจึงไม่ไหลออกมานั่นเอง เห็นไหมคะ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แค่ของใช้ใกล้ๆตัวก็สามารถทำการทดลองที่น่าทึ่งได้ ลองทำตามดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าวิทยาศาสตร์สนุกกว่าที่คิด